หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
พวกเรา Two
F
I First
กาฟิล
Idea อิมิดา
อิมิดา
เนาะซึ่งวันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาเล่นก็คือ เปิดคลิปแรกเลยจะเล่นคอนเทนต์
อ่า
กลั้นขำเลย
อืม
นะคะ ก็คือว่าเราจะขึ้นรูปให้ว่าเราดูจากช่องไหนนะคะหนึ่งสองสาม
จริง
ทำเอฟเฟกต์เองเลย
ก็คือเป็นช่องโมเมายากันยุง
ขออนุญาตเจ้าของช่องด้วยนะคะ
ก็ต้อง ใช่
ว่าเราจะมาทำคอนเทนต์กลั้นขำนะคะ คือว่าเราต้องคัดคนออกทีละรอบคน
รอบละคน
รอบละคน
ใช่
ใครเอาคนชนะ
อืม
มา รอบที่หนึ่งเริ่มค่ะ
มีการเช็คด้วย
บังครับเอายำถั่วหนึ่งถ้วยครับ บังคับไม่เอาถั่วดำนะครับ
เขาให้หายใจอยู่นะ ไม่ได้หัวเราะเฉยให้หายใจอยู่
ไม่ต้องเขย่าเยอะก็ได้ครับบัง
ต้องให้หายใจ
บังครับถั่วผมได้ยังครับ
ปล่อยผ่านนะคะปล่อยผ่าน
บัง นานมาผมไม่เอาแล้วครับบัง อะไรอ่ะ เอาไส้เอาใส่หมูหยองไส้ไข่ บัง บัง บัง
อ้าวพี่เฟิร์สหลุดขำเป็นคนแรกนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บังครับเอาน้ำอัดลมหนึ่งแก้วครับ ไม่ได้กินผมหรอกรอบนี้
พี่เฟิร์สตัวป่วนมากคือไอเดก็หัวเราะตาม และผู้ชนะในวันนี้ก็คือ
ในรอบนี้
อ่ะรอบแรก
และผู้ชนะก็คือ
กาฟิล
เย้
อ่ะพี่เฟิร์สไอเดไป
round two
รอบที่สอง
และฉี่
เราจะเริ่มคลิปใหม่ เลยนะคะ
เลื่อนขึ้นไปเลยเลื่อนไปเลย
เริ่มนะ
ผมเอาน้ำผลไม้คั้นสดหนึ่งแก้วครับ
เขาให้เล่น challenge กลั้นขำ
นี่คือผมเองโมเมายากันยุง มีหลายคน เวลานี้น่ากินจังเลยเธอ บางครับเอาข้าวผัดหมูหนึ่งจานครับ
<laughs>
ก็คือถ้ามีคนแพ้มาทำอย่างนี้มันจะได้จบเร็วๆขึ้น
แล้วก็คือ
คนชนะคือพี่เฟิร์ส
รอบที่สองขอบคุณผู้ชนะก็คือพี่เฟิร์น
ต่อไปรอบที่3นะคะ
อันนึงขาวๆก่อน
รอบที่3ต้องไม่เฟิร์สก็กาฟิวชนะเท่านั้นถึงจะจบเกม
มาเริ่ม
เอาคลิปใหม่
โอ้นี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอวะเนี่ย บางครับผมเอาชาเย็นหนึ่งแก้วครับ โอ้เก่งจังเลยครับบางโคตรผิวเลยอะ
รอบที่4จะเริ่มแหละคลิปต่อไปนะ
อ่า
เอาเราตัดสินนะ1 2 3
เกิดเป็นชายชาติ
อ๋อ
เอาข้าวผัดหมูพิเศษ
<laughs>
นี่นะคะเหลือ ต้องเป็น ตัวแข่งกัน
มันจะมาเป็นตำรวจ
เอามาคลิปนี้
เอาข้าวผัดหมูพิเศษ ไม่ต้องใส่ชูรสครับ ใส่พริกป่นให้ด้วยครับ
เริ่มใหม่
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำ
พี่ไปฝั่งนู้น เมื่อกี้พร้อมกันไม่ใช่เหรอพี่เฟิร์นกับมึงเนี่ย
พี่ก่อน
เหรอแสดงว่าเนี่ยชนะเหรอ แต่ก็ต้องอีกรอบนึงเหมือนเดิมเพราะเนี่ยชนะ
ใช่รอบตัดสินจริงๆ เพราะว่าตอนนี้มีเฟิร์ส1คะแนน
ฟิลวันคะแนน
ไอเดีย2คะแนน ไอเดีย1คะแนนค่ะ
เอามาค่ะอันนี้จะเป็นรอบตัดสินจริงๆนะคะว่าใครจะชนะในวันนี้ใน รอบต่อไป นะ
ยื่นหน้ามาดิ
บางครับผมเอาชาเย็นหนึ่งแก้วครับ โอ้เก่งจังเลยครับบางโคตร
โอเคโอเค
บา
บา
ย
ย
เดี๋ยวเหลือ2คนแล้วนะคะ
บางครับผมเอาชาเย็นหนึ่งแก้วครับ โอ้เก่งจังเลยครับบางโคตรผิวเลยอะ
พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นหัวเราะก่อน
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ผู้ชนะก็คือ คาฟิว
เย้
คาฟิวค่ะ
ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะคะ พี่ก็พี่ชนะ
กาฟิวชนะค่ะ กาฟิวชนะค่ะทุกคนวันนี้นะคะดีใจกับกาฟิว
เย้
นะคะเรามาโปรโมทอัลบั้มเราต่อนะคะซึ่ง
ครับ
เป็นครั้งแรกที่พวกเรา 2Fi นะคะมีมินิอัลบั้มนะคะ
อัลบั้มใช่ มีอัลบั้มเต็ม
ซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะก็อยากให้คาราเมล
อืม
ติดตามด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ 2Fi ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ